เห็นยังหำ เห็นยังหำ ฮะ หำเอ้ย กินบ่นม อุ้ยเบิ่งการ์ตูนเว้ย เล่นเป็นหรือเปล่าวะ เล่นเป็นนี่เปล่าวะ เอ้ยตัวอะไรวะนี่ เฮ้ยตัวอะไรวะจะกัดเอาเนี่ย ฮะจะกัดแขนเอานี่ตัวอะไรวะ เฮ้ยโอ้ยเอาปากปากใส่ตีนได้วะนี่โอ้ย โอ้ปาก โอ้กอดไปเลยโอ้โอ้ตีกันโอ้ย ปัด